สวัสดีครับ มาดูกัน Highlander สองพันสิบแปด แท้ๆ คันนี้ครับ เพิ่ง cleansing เสร็จจึงมารีวิวซ้ำให้ดูอีกรอบ เดิมสนิทน็อตไม่มีขยับ ชนหนักชนเบาพลิกคว่ำ คว่ำตายห่าเหวอะไรต่างๆ ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ไมล์แท้ๆ สองหมื่นสามพัน ถ่ายเลขทะเบียนเนี่ย สองทบุเท่านอหนู เก้าสี่สองเก้า ไปเช็คที่ศูนย์บริการได้เลยครับ เดิมสนิทสติกเกอร์สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบหมด ปี สิบแปด แท้ๆครับ ผมเปิดรถเอาไว้ทุกประตูแม้กระทั่งถังน้ำมันครับ รบกวนถ่ายตามสบาย เข้าไปถ่ายก่อนเลยครับ เดี๋ยวแกะให้ดูด้วย เชิญครับลูกค้าเปลี่ยนเบาะหนังมานะครับ รุ่นนี้แต่เดิมเป็นเบาะผ้า ลูกค้าเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังก็ดีครับ ลูกค้าชื่อพี่บุญธรรมครับ ผมบอกให้ นี่ไมล์แท้ๆ สองหมื่นสามพันแปดสิบสาม กิโลครับ book service ต่างๆ อยู่ในมือต่างๆ ครบถ้วนครับน่ะถ่ายหัวน็อตทั้งประตูทั้งตรง stopper ตรงอะไรต่างๆ ถ่ายตามสบาย เดี๋ยวผมไปแกะให้ดูครับถ้าไม่แกะเดี๋ยวเขาบอกว่าเฮ้ยลืมอะไรหรือเปล่า แกะเลยดีกว่า นี่ครับ นี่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 เดิมสนิท เดิมสนิท รบกวนไปท้ายรถครับ เชิญครับ ไปท้ายรถเชิญครับ ถ่ายตรงอ่าบานพับอะไรต่างๆ ตามสบายดูว่ามัน no accident จริงไหมครับ ยุคนี้พูดกันยากครับเราต้องให้เห็นแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ เดิมสนิท นี่รูกลมอะไรต่างๆ ครบถ้วน ไปซ้ายด้วยครับ ถ่ายขวาแล้ว เดี๋ยวด้านซ้ายน้อยใจครับ ถ่ายครับ ถ่ายอีกครับ อยากโชว์ครับ ถ่ายครับ นี่ครับ ถ่ายให้ ถ่ายให้หมดครับ เอาให้มีความสุขครับ ถ่ายน้อยผมนอนไม่หลับครับ นี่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 อ่ะ นี่นี่ต่อต่อ เล่นเปิดตรงนี้แหละ ขี้เกียจไปเปิดหน้ารถ มาเนี่ย เนี่ย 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 เชิญครับ book service ต่างๆ ครบนะครับ ครบถ้วนครับ เหตุผลทำไมผมถึงเปิดให้ดูแบบนี้ครับ คืออะไร ลูกค้าเวลาซื้อรถมือสองนะครับ มีความกลัวครับว่าจะถูกไอ้คนขายเนี่ย ถูกไอ้เต็นท์รถเนี่ยมันหลอกหรือเปล่า โกงไมล์เปล่า กอเลขไมล์หรือเปล่า ถ้าเปิดให้ดูขนาดนี้แล้วยังกลัว บอกตรงๆครับมันยังไม่ต้องซื้อรถแล้วครับ รอนั่งรถเมล์ฟรีต่อ ไปครับ เชิญครับ เชิญครับ เปิดให้ดูยางถังน้ำมันนะครับ ไม่รู้จะเปิดทำไมแต่ผมอยากเปิดครับ เชิญครับปิดก่อนนะครับ เป็นประตูเป็นบานพับที่เปิดน้อยที่สุดในรถคันนี้ครับเพราะว่าประหยัดน้ำมันครับไม่ค่อยได้เปิดต่อครับ เชิญครับ ถ่ายน้องถ่ายน็อตต่างๆตามสบายครับ เดิมโคตรๆน็อตไม่ขยับครับสติกเกอร์มืออะไรอย่าเอามือเข้ามาอะไรเนี่ยอยู่ครบถ้วนครับ ขออนุญาตครับแกะครับ นี่ครับ แกะเลย อ่ะเปิดให้ดูดูหมดเปิดเข้าไป ภาษีต่อเรียบร้อยครับหกปีหกห้าด้วยครับอยู่ข้างหน้าครับเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ครับมุมด้านนี้เดี๋ยวไม่เห็น นี่ทรงซอกถ่ายตามสบาย รบกวนถ่ายหน้าภาษีที่แปะกระจกด้วยนะครับ เชิญครับ เจอไหมพอพอเห็นไหม บางทีฟิล์มมันหนาเดี๋ยวไม่เห็น เนี่ยครับสองห้าหกห้าครับ ของพวกนี้มันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วครับชัดเจนมาก ไอ้ตรงนี้ถ่ายยังน้อยไม่ขยับถ่ายยัง รู้สึกเมื่อกี้ที่แรกถ่ายแต่ด้านขวาครับเดี๋ยวด้านซ้ายน้อยใจครับ พงเพลต่างๆโรงงานครับเดิมสนิทเดิมสนิทครับ ปิดก่อนดีกว่า เนาะ มา นี่นี่พวกนี้ถ่ายเลย เนี่ย ไอตัวแต้มจากโรงงานยังอยู่เลยครับ ตอนคลีนซิ่งผมย้ำให้เองครับว่าอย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 ่าไปเช็ดล้างตรงนี้ครับ เดี๋ยวคนไม่เห็นครับ มาต่อ โอเค ด้านมุมนี้ก็ได้ใช่ไหม ไม่ผิดกฎหมายเนาะโอเค สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สี่แสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทคันนี้วอรันตีต่างๆมีให้ครบถ้วนนะครับย้ำอีกครั้งนะครับรถบ้านแท้ๆมือแรกมือเดียวไม่สองหมื่นสามพัน สีเดิมทุกชิ้นน็อตไม่มีขยับไม่รู้ว่ามัน มันเดิมกว่านี้มันมีไหมแล้วอะครับมันไม่น่ามีแล้วครับโลกนี้นะครับ เบอร์โทรครับศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้าเลขศูนย์สี่ตัวเต็นท์ชื่อรถบ้านโลมาน้อยครับกด Google Map มาก็จะเจอครับ โอเคไหม ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ห้าเลขศูนย์สี่ตัวครับเบอร์โทรนะจ๊ะสวัสดีครับ